โอเคครับ วันนี้พี่ฌรจะรับหน้าที่เป็นเชฟนะคะคอยย่างหมูนะครับ
มือมือห้ามโดนตรงไหนครับลูก น้องชันบอกก่อนมือห้ามโดนตรงไหนครับ
มือห้ามโดนตรงไหนครับ
ตรงไหนล่ะครับหมามาถาม
ตรงไหนครับไหน
กระทะตรงไหนร้อนๆตรงไหน ดำๆตรงนี้นะ
ห้ามโดนนะครับ
ห้ามโดนเด็ดขาดนะ โอเคนั่นแหละ
ตรงนี้จะเป็นทีมน้องจันนะครับ
โอเคครับ มามาดูกันพี่ฌร
ห้ามโดนตรงนี้เลยนะ
มันร้อนนะครับตรงนี้
เทียมมันไม่เหลืองเป็นตัวเลย
เอาพี่ว่า
เนี่ยอันนี้ใกล้ละอันนี้ใกล้ละโอเคโอเคพลิกไว้พลิกไว้ไม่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 พลิกก้านขาวๆลงไป อ่าอันนั้นอันนั้นอันนั้น อ่าอย่างนี้ อ่าทำไมเหลือง
เอ้ยมันได้ยินเลยอี
อี เออ
ไม่ได้ ด้านนี้ไม่ได้เหรอ
เอายังครับ อ่ายังยัง
อ่ะป๊าป๊าแรปโทนน้องชอน
แล้วให้ดูหน่อย
นี่ไงเอาแล้วดิ แล้วดิ
แล้ว
นี่ไง
น้ำตาไหลเป็นวารีแล้วตัวเธอก็ลายพัด
นี่อูแรปได้
แต่ไปคิดมากมายนะ
มากมายนัก
แล้วส่งความหวานมาทายทักตั้งแต่เอ่ยทายทักบอกว่าถึงไม่บอกก็เจอจะตาย
โอเคอันนี้ได้แล้วหมามาไปตัดนะ
ไม่เดี๋ยวมันที่
ทักแม่จำเลยรัก
อ่ะคีบมาใส่นี่
เป็น
โอเคเจียวอย่างนี้
งูมันเลื้อยรอเธอหลายกฎแล้วตามกฎแล้วว่าทำนองคองทำจำเลยรักจะอยู่เรือนหอแทนกันอยู่เรือนจำ
ตอบกันลูก
สร้อยคุณจะคลายเป็นสร้อยคอทองคำ
ขอเอา อันนี้ได้ยัง เนี่ยอันนี้ได้ยัง
อันนี้ข้างนี้ได้แล้ว อีกฝั่งหนึ่งอีกนิดนึง
มา
อุ๊ย
มา
อุ๊ย
กระเด็น
หมดแล้ว
กระเด็น
หมดแล้ว
โดนเตาเหรอ
กระเด็นกระเด็น
ไม่โดนเตา
เหรอ
ต้องเลื่อนหน่อย เลื่อนจานหน่อยนะ
มาม่ามาม่าโดนอะไร
เอา
ไอ้ไอ้ว่านหาน่ะอยู่ที่ข้างหลังมามา
เอ้ยไม่ไม่ไม่ ยาสีฟัน
ว่านหาไม่มีแล้ว
มี
ว่านหาไม่มี
อยู่
น้องบี
อยู่ข้างหลังมามา
ทำไมอ่ะ
ยาสีฟันดีป่ะ
มาม่าทำไม
บ้านไหน
ว่างหาดีกว่าเฮียเชื่อก้อย
อ่ะ มาม่า
นี่ไงพุทธไปเอ้ยวงไปเอาแล้ว
มาม่าทำไมอ่ะ
โดนเตาแล้วน้องชอนไปเถอะหมอมาบอกแล้ว
อืม
มันร้อนสุดๆแล้วไปไปอาบน้ำ
กลัวเนี่ย
หมอมามือพองแล้วนะชอนจะเอาเหรอ
ไหน
เนี่ย
ไหน
จะพองขึ้นมาแล้วเนี่ยอีกแป๊บเดียว วางมาให้มามะ
ของคุณใหญ่เลย
ใหญ่น้ำเต็มเลย
แต่ยาที่ฟันมันจะแป๊บเดียวนะมันจะ หายอะ
ว่านหางไม่หายเร็วอยู่
เร็วเอามาเอามาให้มามะ ก่อนน้องชอนจะมือพอง
ตอนที่ตอนนั้น
จำได้ไหมจำได้ไหม
แต่ ว่านหางจระเข้มันมีฤทธิ์เย็นเหมือนกันแล้วก็
จำได้ไหมที่
ทำให้ไม่มีรอย
ที่ตอนนั้น
อุ้ย
ทำเตาอะเตาถ่านอะ
อันนั้นยาสีฟันมันเย็นเฉย
แล้วน้องชอนเป็นตุ่มเลยอะตุ่มมีน้ำอยู่ข้างในน้ำน้ำเป็นใสๆอะ
อาม่า
ครับ
ชอนอ่ะเคยโดนอะไรมันก็ถามว่า
เหรออืมน้ำว่านว่านหางดีไหมดีเห็นไหม
ชอนไปเร็วๆลูก
อาม่าน่ะเสียวเชียว
อ่าไม่งั้นนะ ไม่งั้นนะ
เสียว
ถ้าเขากินโกอุกินข้าวเสร็จแล้วน้องชอนยังอาบน้ำไม่เสร็จโกโว้ต้องกลับแล้วนะ
เออ
เอาไง อ่ะอันนี้เดี๋ยวจัดการเอง อันนี้มัน โอเคอาม่าปิดเตาครับขอบคุณครับ
ปิดแล้วครับ ครับเย
ขอบคุณครับเชฟ
้
เดี๋ยวเจอกันนะครับ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ฌรนะครับ